ชาดาเจ้าพ่อสแกกังซัดด้อมส้มป่าเถื่อนอันธพาลด่าสวและคนที่ไม่เห็นด้วย ท้าทัวร์ไปที่บ้านรออยู่แล้ว นี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดของสสตัวตึงพรรคภูมิใจไทย เรื่องราวจะเป็นยังไงข่าวสด RECAP จะเล่าให้ฟังค่ะ คือวันนี้ที่รัฐสภานายชาดาไทยเศรษฐ์สสอุทัยธานีพรรคภูมิใจไทย พูดถึงเรื่องที่ตัวเองโดนทัวร์ลงหลังลุกขึ้นอภิปรายแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมาคุณชาดาบอกว่าทัวร์ก็ลงตามสื่อแต่ที่บ้านไม่มี เรื่องนี้ตนไม่สนใจอยู่แล้ว ตนไม่กังวล และอยากให้ไปที่บ้าน ตนรออยู่แล้ว คุณชาดาบอกอีกว่าเราไม่ได้ท้าทาย แต่ไม่ชอบพฤติกรรมแบบนี้ เพราะพฤติกรรมแบบนี้มันป่าเถื่อน ไปด่าสวคนที่เขาไม่เห็นด้วย ขู่จะเอาแก๊สไประเบิด พฤติกรรมแบบนี้ไม่ใช่กลุ่มการเมือง แต่เป็นกลุ่มอันธพาล ซึ่งไม่ถูกต้องและไม่สมควรที่จะเอามาใช้ในยุคปัจจุบันเมื่อถามว่าหากพรรคก้าวไกลลดเพดานแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง พรรคภูมิใจไทยจะนำไปพูดคุยในพรรคหรือไม่ คุณชาดาบอกเขาว่าคราวที่แล้วตนอภิปรายก็พูดในนามพรรคไปแล้ว ว่าถ้าเขาถอยให้เรื่องนี้ก็จะลงมติให้ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงคุณชาดากันค่ะ
อ๋อไปเถอะครับอยากให้ไปครับเตรียมรออยู่แล้วครับผมเราไม่ได้ท้าทายนะครับแต่เราผมไม่ชอบพฤติกรรมอย่างนี้พฤติกรรมอย่างนี้มันป่าเถื่อนนะครับเพื่อไปด่าลูกสวด่าคนที่ไม่เห็นด้วยขู่จะเอาแก๊สไประเบิดซึ่งพฤติกรรมแบบนี้มันไม่ใช่การเมืองละมันเป็นกลุ่มไม่ใช่กลุ่มการเมืองไม่ใช่กลุ่มเพราะนั้นมันเป็นกลุ่มอันธพาลนะครับผมซึ่งมันไม่ถูกต้องแล้วก็ไม่สมควรจะมาใช้ในยุคปัจจุบันด้วยครับผมก็พูดคุยกันในที่ประชุมครับก็คราวที่แล้วผมก็พูดในนามพรรค พรรคก็ยืนยันว่าถ้าเขาถอยเรื่องนี้เราก็จะลงมติให้นะครับผมก็ อันนี้ต้องต้องต้องพนันนะครับต้องต้องต้องประชุมพรรคกันก่อนนะต้องต้องฟังทางพรรควันนี้เราประชุมพรรคครับผมถ้ามีหนึ่งหนึ่งสองมาเกี่ยวข้องผมไม่ยุ่งเกี่ยวอยู่แล้ว เรายื่นยื่นโอกาสให้แล้วนะครับเมื่อวันที่สิบสามเรายื่นโอกาสให้เขาแล้วเรายื่นมือไปให้เขาแล้วนะครับผมเขาไม่รับก็ไม่รู้จะว่าไง <laughs> ยื่นมือให้พรรคก้าวไกลครับวันนั้นเราบอกทางพรรคเองเป็นจุดยืนของพรรคว่าถ้าพรรคก้าวไกลไม่ยุ่งกับหนึ่งหนึ่งสองพรรคภูมิใจไทยจะลงคะแนนให้นะครับแล้วไม่ร่วมรัฐบาลชัดเจนเลยครับผมก็อันนี้ก็วันจบไปตั้งแต่วันนั้นแล้วครับข้อเสนอของเราจบไปแล้วเขาไม่รับครับผม
ก็ต้องจับตามองกันต่อค่ะสำหรับวันพรุ่งนี้ที่จะมีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีรอบสอง ขณะที่ศาลรัฐธรรมนูญนัดพิจารณาคดีคุณสมบัติสสของพิธาในวันพรุ่งนี้เช่นกันค่ะ ข่าวสด RECAP สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น เฟซบุ๊ก Twitter อินสตาแกรม YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ